เปิดไพ่ส่งท้ายปีนะครับชะตาที่เปลี่ยนไปและโอกาสใหม่ที่กำลังรออยู่นะครับก็มาดูกันว่าส่งท้ายปีนี้นะครับและปีหน้า สำหรับชาวราศีเมษครับในคลิปนี้ความโชคดีความปังความสำเร็จของคุณจะเป็นในด้านไหนนะครับก็ลองมาดูกันก็คลิปนี้ผมจะใช้ไพ่ทั้งหมดสิบสองใบนะครับก็จะ พูดถึงในเรื่องราวของสิบสองเรือนสิบสองเรื่องราวของคุณนะครับก็มาดูกันว่า ทั้งสิบสองใบนี้นะครับจะมีความโชคดีความปังหรือชะตาที่เปลี่ยนไปโอกาสใหม่อะไรที่จะเข้ามาครับสำหรับชาวราศีเมษก็ คลิปนี้เป็นคลิป แรนดอมขึ้นมาเนาะถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในพลังงานของราศีเมษก็ตามแต่พลังงานผมอ่านเป็นพลังงานภาพรวมครับก็ ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอช่อง Tarot Knowledge Oracle นะครับฝากกดติดตามคนละหนึ่งติดตามนะครับและใครมาเจอคลิปนี้ครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำช่องในการทำคลิปส่งพลังงานดีๆให้กับทุกคนนะครับ มาดูกันนะครับว่าความโชคดีความปังหรือเรื่องราวดีๆนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวราศีเมษครับ ขอดูหน่อยผมขอเตรียมไพ่นะครับ ในตำแหน่งที่หนึ่งของคุณนะครับ โอเค สี่เหรียญครับ สี่เหรียญขึ้นมา Page of Swords ครับ เดี๋ยวผมขอทำไพ่ก่อนนะครับ สิบถ้วยครับ Six of Cups ครับหกถ้วย The Chariot ครับ อืมดูเป็นธีมพลังงานที่ดีมากๆนะครับ มีไพ่กับหัวขึ้นมาเป็น Five of Cups ความสุขความสำเร็จสิ่งดีๆนะครับสำหรับชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชะตาที่เปลี่ยนไปโอกาสใหม่ที่กำลังเข้ามา สำหรับสิ่งที่ผมเห็นนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสทางการงานที่อาจจะเข้ามาหาคุณ Queen of Swords บางคนนะครับมีสัญญาณของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาด้วย มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเติบโตในเรื่องราวความ ความสัมพันธ์ ดูเป็นพลังงานความสุขมากๆเลยนะครับ ชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับคุณ มีความสุขครับ แล้วก็ มีโอกาส การเติบโตเยอะมากๆ ตำแหน่งการงานคือได้ขึ้นสูงสุดแน่ๆ มีการปรับตำแหน่ง มีการเปลี่ยนตำแหน่ง มีโอกาส ในเรื่องราวของตำแหน่งการเรียนรู้นะครับ เข้ามา แล้วก็ Two of Cups ครับ อืม เป็นพลังงานความสำเร็จมากๆ ถ้าถามว่าความสำเร็จความสมหวังนะครับของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืออะไรนะครับ ผมมองว่าด้วยตัวคุณอ่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ชาวราศีเมษคือมีไฟ มี passion นะครับ แล้วก็ไพ่ในตำแหน่งตัวตนของคุณขึ้นมาในตำแหน่งแรกเนี่ย มันคือความสำเร็จ Four of Wands คือความสำเร็จ ความสนุกในชีวิต ความ enjoy ในชีวิต หรือบางคนอาจจะเป็นการสร้างรากฐานฐานะนะครับ ทางการงานหรือการแต่งงานสำหรับบางคนก็ได้ สำหรับบางคนมีพลังงานของการมาเจอกันหรือถูกดึงดูดในความสัมพันธ์เข้ามา นั่นแสดงว่าคนโสดอาจจะมีแนวโน้มของมีคนเข้ามาคุย มีคน ให้มาเรียนรู้ศึกษาดูใจกัน ซึ่งผมมองว่าช่วงกลางปีอะครับ มันจะมีความสมหวัง ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ความรักเกิดขึ้นมาสำหรับบางคน เผลอๆอาจจะเป็นการพัฒนาต่อยอดในการ เอ่อ เขาเรียกว่าพัฒนา relationship ของคุณต่อต่อไปอะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นการแบบตัดสินใจแต่งงานกันไหมเพื่อสร้างฐานะความมั่นคงกันต่อ สำหรับบางคนการเงินนะครับ ความสำเร็จทางการเงินของคุณเนี่ย คุณจะมีโชคทางการเงินมาจากแหล่งที่คุณไม่รู้จักด้วยนะครับ บางคนอาจจะเป็นพลังงานของเงินมรดก หรือ เอ่อ หุ้นส่วน ทำงานร่วมกัน ดีลกันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ เป็นโปรเจกต์ที่ได้เงินเยอะก็ได้นะครับ การเงินของคุณมันมาจาก ไอเดียของคุณนั่นเอง ไอเดีย งานที่คุณทำครับ หรืออะไรก็ตามที่คุณทำงานหลักของคุณอยู่แล้วแหละ ช่องทางนั้นคือช่องทาง รายได้มาให้กับคุณนั่นเอง ชาวราศีเมษ สิ่งที่ผมเห็นเลยในพลังงานของการเตือนคือ อะไรที่คุณไม่มีความสุขในวิถีชีวิตของคุณน่ะ คุณต้องเปลี่ยนมูดอารมณ์ของตัวคุณเอง เพราะว่ามันจะส่งผล ให้คุณไม่มีความสุขไปตลอดเหมือนกัน เพราะว่าในตำแหน่งที่หกเป็นตำแหน่งของงานหรือวิถีชีวิตที่คุณใช้อะครับ คือผมมองว่าคุณกำลังปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะครับ หรือการทำงานสถานที่ทำงานหรือสภาพแวดล้อมการเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้นด้วย สำหรับบางคนผมมองว่า ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณ จะเปิดโอกาสเปิดช่องทางให้กับคุณเติบโต ทักษะของการพูดการสื่อสาร การเจรจานะครับ ตรงเนี้ยนะครับคุณอาจจะใช้มากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ได้ บางคนอาจจะมีความโชคดีเกี่ยวกับบ้าน บางคนอาจจะมีเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพลังงานในบ้าน โยกย้าย สิ่งของจัดของทำพลังงานในบ้านให้ดีขึ้นก็ได้ บางคนอาจจะเป็นการกับย้ายมาอยู่กับคนที่รัก ย้ายกลับมาอยู่กับบ้าน ย้ายมาอยู่กับพ่อแม่อะไรแบบนั้นก็ได้ หรือไปมี มีพลังงานในบ้านที่ดีขึ้นนะครับ ความสำเร็จของคุณเนี่ยเป็นในเรื่องราวของความสุขในการทำงานและโอกาสการเติบโตในการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสำหรับชาวราศีเมษบางคนคนมีไอเดียอะไรที่ รู้สึกว่าอยากจะทำในปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่ไพ่กำลังบอกกับคุณเลยคือการ take action การลุย การลงมือทำนั่นเอง แล้วมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นมาให้กับคุณ ส่วนในตำแหน่งที่เจ็ดครับ ตำแหน่งที่เจ็ดเป็นตำแหน่งของความสัมพันธ์หรือ ความรักเข้ามา ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นในลักษณะของหุ้นส่วนร่วมคิดร่วมแก้ด้วยกัน และมีพลังงานของ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นคนโสดนะครับ ถ้าคุณไม่ได้อยากจะมีคู่ คุณจะมุ่งไปในในเรื่องราวของการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาการงานนะครับ หรือคุณจะต่อยอดตัวเองต่อไปอย่างไรในในอาชีพในการสร้างความมั่นคงนะครับ แต่ถ้าใครมีความสัมพันธ์มีคู่อยู่แล้วครับ ดูเหมือนว่าพลังงานของผู้หญิงจะเป็นใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนคุมเกมนะครับ คุมคู่ของคุณก็ได้ หรือ ตัด อ่า เขาเรียกว่าเป็นคนที่ตัดสินใจกับทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ ดังนั้นผมมองว่าความโชคดี ความปัง ความสำเร็จของคุณอ่ะ มันมาอยู่ในในตำแหน่งของความปรารถนาของคุณ ในเรื่องราวของคุณจะเติบโตไหมในองค์กร คุณจะประสบความสำเร็จไหมในงาน คุณจะมีโชคลาภหรือมีเงินเข้ามาไหม ผมมองว่า ไพ่สิบเหรียญเนี่ย ความมั่นคง การเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือความอุดมสมบูรณ์มันเกิดขึ้น และในตำแหน่งตรงเนี้ย ในตำแหน่งที่แปดนะครับ ในไพ่ใบเนี้ย ตำแหน่งที่แปดที่ผมตั้งไว้เนี่ย มันคือเงินหรือโชค หรือความโชคดีทางการเงินเนี่ยเข้ามาหาคุณนะครับ จากแหล่งอื่นๆที่มันอาจจะเป็น เงินประกัน อ่า เขาเรียกว่าเงิน เอาเงินไป ลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง ให้มันต่อยอดออกมาก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นเงินประกันใช่ไหมครับ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของเงินมรดกนะครับ ที่มรดก หรือได้รับโอกาสทางการเงินแบบฟุกๆอะไรแบบนั้นเข้ามา และในตำแหน่งที่เก้าครับ ตำแหน่งที่เก้าเนี่ย มันคือ การเรียนรู้ การเติบโต การเดินทาง การท่องเที่ยว ดังนั้นเนี่ย ตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่เก้า บางคนเนาะอาจจะได้มีความสุขไปฮันนีมูน ไปเฉลิมฉลองการแต่งงานใช่ไหมครับ หรือ ไปเที่ยวเราได้เจอคนที่ถูกใจก็ได้ หรืออย่างหนึ่งเลยคือ คุณ คุณได้ เรียนได้ทำงานนะครับ หรือได้ใช้ชีวิตตามสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเอง และ King of Swords อยู่ในตำแหน่งเรือนสูงสุดของชีวิตของคุณก็คืออาชีพการงาน King of Swords ครับ พูดถึง คนที่จัดการ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความเป็นผู้นำ มีความชัดเจนในเป้าหมาย มีการกล้าคิดกล้าทำ มีหน้าที่ความรับผิดชอบ นั่นมันบอกถึงว่าคุณชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ความสำเร็จในงานเกิดขึ้นมา ความสำเร็จในการใช้ชีวิตหรือในความสุขต่างๆของคุณเกิดขึ้นมาด้วย และนะครับในพลังงานของจิตวิญญาณของคุณในเรือนที่ สิบสอง นะครับ มันคือการที่คุณบางคนอาจจะแบบ ได้ใช้ชีวิต ตามเสียงเรียกทางจิตวิญญาณของตัวคุณเองก็ได้ มีความสุข มีความสุขกับ คือผมเห็นว่า ในปีหน้าเนี่ยคุณมีความสุขมากขึ้น มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเติมเต็มตัวคุณมากขึ้น เติมเต็มจิตวิญญาณของคุณมากขึ้น อาจจะเป็นอาชีพ อาจจะเป็นคู่รัก อาจจะเป็นแบบคุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับ หรือความฝันของคุณเนี่ยมันบรรลุผลก็ได้ ดังนั้นผมมองว่าชาวราศีเมษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โชคชะตาที่เปลี่ยนไปอะครับ มันนำมาซึ่งโอกาสความโชคดี ความสุขในชีวิตของคุณนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องราวของอาชีพการงานนะครับ หรือบางคนอาจจะมีแบบ เงินใหญ่เงินก้อนโตอะครับ หรือความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณ มันมาจากตัวคุณ เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ย ชาวราศีเมษที่มาเจอคลิปนี้คุณเป็นคนที่มีพลังงานของความสดใส พลังงานบวก ไฟ ความกระตือรือร้น แล้วก็การมีวินัย การมีระเบียบในตัวคุณเองเนี่ย จะนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จ แต่อย่างหนึ่งที่ไพ่เตือนเลยคือ คุณต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่างานนั้นเป็นงานอะไรก็ตาม จะเป็นงานหลักงานเสริมหรืออะไรก็ตาม คุณต้องมีความสุขกับมัน เพราะว่า ถ้าคุณไม่ได้มีความสุขกับมัน พลังงานด้านลบหรือความเครียดหรือความคิดมากวิตกกังวลอะไรบางอย่างตัวเนี้ย มันจะส่งผลต่อ ต่อสุขภาพร่างกายของคุณอาจจะทำให้คุณแบบปวดหัวเป็นไมเกรน เป็นโรคกระเพาะอะไรแบบนี้ได้นะครับ นี่ก็อาจจะเป็น คำแนะนำให้อ่าเป็นภาพรวมพลังงานให้กับคุณนั่นเอง เดี๋ยวขอดู หน่อยนะครับว่าไพ่มีอะไร guideline เพิ่มเติมอีกบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับชาวราศีเมษ ก็ต้องบอกว่าเป็นปีแห่ง แห่งการเริ่มต้นจริงๆนะครับ แล้วก็เป้าหมายอะไรต่างๆที่คุณจะทำวางแผนไว้ ผมมองว่าคุณจะบรรลุได้เหมือนกันนะครับ ความสุข การเงินที่มั่นคง เงินฟุกๆ ความโชคดีทางการเงินเนี่ย ในปีหน้าเนี่ย คุณลองสังเกตดูได้ แต่ผมไม่สามารถที่จะบอกได้เนาะว่ามันจะอยู่ในเดือนไหน แต่ผมมองว่ามันมีกระแสการเงินจากแหล่งอื่นเนี่ยเข้ามาหาคุณ การบริหารจัดการการเงินที่เป็นระเบียบ การจัดการบริหารการเงินด้วยความรักนะครับ การใช้เงิน การเก็บเงินที่สมดุลกันเนี่ย มันอาจจะทำให้พลังงานการเงินของคุณไหลโฟลว์เข้ามามากขึ้นด้วย นั่นเอง คนโสดมีแนวโน้มของการได้เจอความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะโสดยังไม่ได้อยากจะมีใครเข้ามา คุณก็จะมุ่งไปในเรื่องราวของงาน การสร้างอาชีพความสำเร็จในอาชีพของคุณนั่นเอง ดูแนวโน้มเป็นพลังงานของแบบได้เจอ อะไรที่มีความสุข Authenticity ครับ Who I truly am is good indeed. I am authentic in thought, word and deed ครับ ไพ่ใบนี้คือการเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราครับ ตัวตนที่แท้จริงของเราคือการแสดงออกมาซึ่ง ธรรมชาติของเรานั่นเอง ตามจิตวิญญาณของเรา คุณอาจจะแบบ สมมุติ คนที่มาชอบคุณเขาอาจจะชอบคุณในแบบที่คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นของคุณนั่นแหละครับ ก็ได้ หรืออย่างหนึ่งคือ authenticity ในไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึง ศักยภาพที่คุณมีความสามารถที่คุณมีคุณต้อง express มันออกมา present มันออกมานำเสนอมันออกมาครับ ให้คนได้เห็นถึงความสามารถถึงศักยภาพของคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งศักยภาพตรงนี้เนี่ยอาจจะ ให้คุณได้รับกับโอกาสของการเติบโตนะครับก็ได้ แล้วก็มี prosperity ครับ prosperity คือความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเห็นถึงไอเดียแนวทางความคิดอะไรบางอย่างที่นำทางคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก็ได้ As this tree grow and strong so fine I so I prosper from the universe universal device นะครับ พลังงานของความเจริญรุ่งเรืองหรือ การได้รับ การเก็บเกี่ยวผลผลิตผลกำไร ความสุข ในทุกๆด้านกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับชาวราศีเมษครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ